เอาเลยครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ปอวัตฟ้ากับเกมใหม่ที่มีชื่อว่าเกม Len's Island นั่นเองนะครับผมเกมนี้เนี่ยยังไม่ได้เปิดวางขายนะครับผมแต่ก็ มี demo ให้โหลดเล่นกันอยู่นะ Steam นะตอนนี้เนี่ยใครที่อยากจะลองเล่นเนี่ยไปโหลดกันได้ฟรีๆเลยนะครับผมและเกมนี้เนี่ยมีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมเป็นเกมในมุมมองด้านบนนะครับ และก็ในส่วนของเนื้อเกมเนี่ยเราจะได้ผจญภัยนะครับผมฟาร์มของครับของหรือไม่ว่าทำฟาร์มสร้างบ้านเนี่ยเรียกว่ามีอารมณ์ คล้ายๆเกม Survival แล้วก็ผจญภัยไปในที่เดียวกันนั่นเองนะครับผมมาบอกเลยว่ากราฟิกของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยและน่ารักมากนะครับผมแล้วว่าเล่นแล้วสบายตามากๆเลยเอาล่ะก็เดี๋ยววันนี้เราจะลองไปทดลองเล่นตัวเกม demo กันก่อนนะครับผมเพราะว่าตัวจริงเนี่ยยังไม่ออกแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผม play เกมกันเลย เอาละครับผมมาถึงในส่วนของสร้างตัวละครนะครับผมมีตัวละครให้เลือกหนึ่งตัวน่าจะเปลี่ยนเป็นผู้ชายผู้หญิงไม่ได้นะครับเปลี่ยนได้แต่เสื้อผ้าแล้วก็ในส่วนของ หัวตรงนี้ครับเป็นทรงผมเหรอโอเคแล้วก็เสื้อผ้านะครับมีเลือกประมาณ4ตัวนั่นเองนะฮะก็หาเสื้อผ้าสักหนึ่งตัวนะครับเป็น เสื้อกั๊กอย่างนี้แล้วกันแล้วก็เปลี่ยนสีเสื้อได้นะครับ เสื้อสีขาวหรือว่าเสื้อสีน้ำเงิน ผมชอบเป็นเสื้อสีขาวอะ่ะแล้วก็เป็นแขนสั้นอย่างนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็ในส่วนของกางเกงจะเลือกเป็นขาสั้น ขายาว เอ้ยโอ้ยอันนี้เท่เลยนะครับ อารมณ์เหมือนแบบอีเดียนาโจนเลยอะ <laughs> เฮ้ยผมชอบว่ะนะครับผมมีเสื้อขาวเสื้อกั๊กแล้วก็มี ในส่วนของกางเกงนั่นเองฮะถ้าเกิดสมมุติว่า ในส่วนของทรงผมเนี่ยมีหมวกเนี่ยผมบอกเลยอีเดียนาโจนได้เลยอะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวเกม Len's Island นะครับผมสตาร์ทเกมเลยดีกว่านะครับผมจัดไป เอาละครับผมเข้าสู่ Len's Island Demo นะครับผมอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับผมยังเป็นตัวเกม demo อยู่นะทางสตูดิโอของเกมเนี่ยเขาปล่อยให้มาเล่นก่อนนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเรา ไปลองเล่นกันดูดีกว่าครับในส่วนของการเดินนะครับผมก็คลิก ขวานะครับค้างแล้วก็ลากเดินได้เลยนะครับผมเป็นเกมแบบมุมมองด้านบนแบบ Bird Eye View ทั่วๆไปนะครับ WASD เนี่ยก็สามารถใช้ได้ครับตัว Q เป็นเหมือนกับว่าการ dash หลบนะครับตรงนี้เนี่ยทุกคนเห็นไหมมันจะมี skill บอกอยู่นะครับผมถือว่า อนาคตเนี่ยผมว่าน่าจะเปิด skill ใช้ได้เรื่อยๆนะผมไม่รู้เหมือนกันนะแล้วก็ในส่วนของเลข1นะครับผมจะ equip ในส่วนของขวานนะครับ แล้วก็เลข2เป็น pickaxe นั่นเองนะครับผมกดตัว Tab ขึ้นมานะก็จะมีกระเป๋าของเรานะครับเป็นกระเป๋าเดินทางนะครับก็จะมีพวก resource หรือว่าทรัพยากรต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไม้ที่เรายังไม่มีนะแล้วก็จะมีพวกไฟเบอร์ มีดินนะครับผมมีกระจกฮะมีพวกแร่ต่างๆนะครับผมเรียกว่าเราน่าจะต้องหาแหละนะครับผมเป็นการผจญภัยเข้าไปในป่าลึกตรงนี้แล้วก็มีในส่วนของอาหารนะครับผมที่มีเบอร์รี่นะฮะ อันนี้เป็น Pumpkin นะครับผมหรือว่าฟักทองนั่นเองครับตรงนี้เป็นพวกดอกไม้เนี่ยผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่าเอาไปทำอะไรนะ น่าจะมาทำฟาร์มหรือเปล่านะครับหรือไม่ก็ทำพวกยาอะไรประมาณนี้นะแล้วก็อันสุดท้ายเป็นการbuilding นะครับหรือว่าการสร้างบ้านเรือนนั่นเองครับเอ้ยอันนี้น่าสนใจเฮ้ยโอ้โหบ้านสวยด้วยนะมีหลังคาแบบกระเบื้องสีฟ้าด้วยโอ้โห เฮ้ยผมชอบจังเลยอ่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปลุยกับตัวเกมมันก่อนครับปิดแท็บมาก่อนอ่ะเรียบร้อย เดินมาตรงสะพานเรือก่อนครับเฮ้ยตรงนี้มีคนด้วยอ่ะเราสามารถพูดคุยกับเขาได้ไหมเอ้ยจะไปทุบหน้าเขาทำไมล่ะเพื่อนใจเย็นนะ ตรงนี้มีของให้ช็อปครับอุ้ยเดี๋ยวโอ้เราสามารถมาเลือกช็อปได้เลยครับว่าเราจะเอาอะไรอะตรงนี้มีขวานสองแฉกมีดาบ แล้วก็มีอันนี้เราสามารถเลือกได้อันเดียวหรือว่าเลือกได้หมดเลยนะแล้วแต่อารมณ์ของเราเอ้ยผมว่าผมชอบเป็นดาบอะหยิบดาบได้ไหมอ๋อเราต้องซื้อทุกคนไม่ใช่ว่ามาเดินมาหยิบได้เลยนะครับใช้เงินทั้งหมด100 coin ซึ่งณตรงนี้เนี่ยเราไม่มีสัก coin เลย แล้วกระทานี้ล่ะอันนี้มันคือกระทาใช่ไหม น่าใช่นะครับโอ้ยนี่เป็นของ craft ก็ต้องไปหาของมาเพื่อมา craft นะครับ เอาอ่ะทุกคนรู้สึกว่าไอ้กระทานี้มันเอาไว้เขาเรียกว่า เสกไฟได้ด้วยหรือเปล่าเนี่ยมันเหมือนกระทาที่ไว้เสกนู่นเสกนี่ได้เลยอ่ะเอาเลยเดี๋ยวผมขอเดินไปดูรอบๆนิดหนึ่งครับ อ๋อในเรือตรงนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนท่าเรือสินค้านะเราสามารถจะมาซื้อของหรือว่าขายของได้นะครับผมก็ถ้าเราไปเก็บเบอร์รี่มาหรือว่าเก็บดอกไม้มาเนี่ยเราก็สามารถที่จะมา เรียกว่าขายนะตรงนี้ได้ก็คือเป็นการสะสมเงินนะแล้วตอนนี้เรามีเงินอยู่ศูนย์นั่นเองนะครับผมโอเคเข้าใจอารมณ์แล้วตรงนี้เป็นท่าเรือการค้าขายเนี่ยแล้วก็จะมีคุณพี่คนนี้เนี่ยยืนรอขายอยู่นะครับผมก็ถ้าเกิดเรามีเงินเยอะๆเนี่ยเราก็เอาเงินเนี่ยมาซื้อเรียกว่าของอุปกรณ์ป้องกันตัวเพราะว่าผมน่าจะมีสัตว์ร้ายใน บริเวณด้านในแน่นอนเนี่ยเอาเลยครับผมเดี๋ยวเรากดตัว M เปิด map ได้ไหม เราไม่น่าจะเปิด map ได้ครับอาจจะต้องเดินหาเอานะครับผมเดี๋ยวเราลอง เดินไปดูเรื่อยๆก่อนนะครับผม บริเวณตรงนี้เนี่ยอันนี้คือเก็บได้ไหม มีดอกไม้ด้วยนะครับผมแต่ผมไม่รู้ว่ามันเก็บยังไงอะนะ เอ้ยอ๋อคือทุบเลยนะครับเอาขวานขึ้นมาแล้วก็ทุบปะทุบ-3 -3อ๋อแล้วได้เป็นไฟเบอร์มานะครับโอเค สวยงามโอ้เกมเล่นไม่ยากนะครับเกมเล่นเข้าใจง่ายเลยแหละ เอาล่ะเดินไปไอ้ตรงนี้นี่น่าจะเป็นดอกไม้เหมือนกันไหมฮึบชึบเข้าไปใกล้ๆแล้วฟัน ทีนี้เราลองตัดไม้ดูก่อนนะครับผมอยากรู้ว่าเราจะไปตรงไหนกันต่อดี เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะในส่วนการ building เนี่ยมันจะมีสร้างบ้านด้วยสร้างฟาร์ม อันนี้เป็นในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆพวกของใช้อะไรพวกเนี้ยมีกล่องเก็บของเก็บอาวุธเตาหลอมนะครับแล้วก็ เป็นเตาผิงในบ้านแล้วก็อันนี้น่าจะเป็น ตู้เก็บของตู้เก็บอาหารอะไรพวกนี้ฮะ โอเคผมว่าเนี่ย part นี้เราอาจจะได้ลองสร้างบ้านดูก่อนเดี๋ยวผมขอเดินสำรวจเมืองก่อนนะไอ้พวกหินพวกนี้เราสามารถฟาร์มไปขายได้ไหมเดี๋ยวผมลองดูก่อนนะฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบผมว่าไอ้พวกอุปกรณ์การใช้เนี่ยอย่างเช่น pickaxe เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะอัปเกรดได้ในอนาคตหรือเปล่านะ โอ้แล้วมันตีนานจังวะเนี่ยโอ้โหตีนานมาก โอ้ยไม่แตกเลย โอเคโอ้โหตีนานมากกว่าจะได้หินเนี่ยได้มา21ก้อนโอ้โหเป็นหิน stone นะครับโอเคได้หิน stone มาแต่ยังไม่รู้ไปทำอะไรเฮ้ยข้างล่างนี่เป็นหินอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอไปทิมดูก่อน เอาไม่ถึงไว้ใกล้ก่อน อันนี้น่าจะเป็นดูจากลักษณะน่าจะเป็น clay นะครับน่าจะเป็น clay พวกดินอะไรพวกนี้แหละ เดี๋ยวลองสำรวจเดินเข้าไปก่อนในป่าแห่งนี้ภาพสวยมากเฮ้ยตรงนี้เหมือนจะมีถ้ำนะทุกคน ผมเดินมาเจอถ้ำเฉยเลยครับทุกคน เฮ้ยขวดนะเฮ้ยขวดเก็บขวดได้ด้วยนะได้เป็นกระจกนะครับเก็บขวดได้เป็นกระจกนะแล้วผมเจอถ้ำนี่ผมควรต้องทำไงดี <laughs> ลองเข้าไปดูแล้วกันเอาล่ะมาถึงเจอตอเลยหรือเปล่านะครับเอาล่ะเข้ามาในถ้ำเฉยเลยนะครับผม Ancient Cave ชิบหายแล้วไง เฮ้ยเดี๋ยวผมขอเดินไปดูก่อนอุ้ยถ้ำมันบรรยากาศดีทุบ ฮึบตรงนี้มันต้องมีของให้เราสิ ได้อะไรมา ได้เป็นเหล็กนะครับใช่ไหมได้เป็นเศษเหล็กนะครับ Salvage Metal โอเค ในถ้ำแบบนี้มันจะมีตัวสัตว์อะไรแปลกๆหรือเปล่าวะ จะลงไปตรงนี้ยังไงอ๋อมันกระโดดลงได้เลยเหรอ สวยในถ้ำมันก็มีของให้เรารูทนะครับ เข้ามาฟาร์มของได้ว่ะโอ้ถ้าใครเป็นสายชอบเกมฟาร์มนี่ผมบอกเลยสนุกอ่ะกระโดดขึ้นมากด spacebar เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไร เสียงอะไรเฮ้ยโอ้โห โอ้โหเอเลี่ยนชิบหายออกเลยออกอุ้ยโอ้มันดุขอตีทีนึงไปตีทีนึง ตีทีนึงโอ้โหลดทีละหนึ่งโอ้โหลดทีละหนึ่งยิงไม่เข้าไปละไปละครับ สู้ไม่ได้ เอาล่ะผมว่าเรามีเจ้าถิ่นว่ะทุกคน <laughs> การที่เราจะเข้าไปเนี่ยโอ้โหเจ้าถิ่นมันแรงเหลือเกินเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่าเรา ฟาร์มของแล้วก็หาอาวุธผมว่าถ้ามีมีดสักอันเนี่ยหรือว่ามีดดาบเนี่ยผมว่าเราน่าจะสู้ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอเดินสำรวจไปทางขวานิดนึงนะเมื่อกี้เราไปทางซ้ายมาแล้วนะครับเดินไปทางขวานิดนึง เฮ้ยผมอยากรู้เหมือนกันว่าไอ้พวกเบอร์รี่เนี่ยเก็บจากไหนเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะไอ้พวกนี้ถ้าฟันหญ้าเยอะๆเนี่ยมันก็จะได้ไฟเบอร์ใช่ไหม แล้วถ้าเกิดเป็นต้นหญ้าสีนี้ก็จะได้เบอร์รี่มาเจอแล้วนะครับ ถ้าเกิดเก็บเบอร์รี่ได้สัก10 อัน 20 อันเนี่ยเราก็น่าจะขายแล้วก็ไปเอาซื้อเป็นดาบได้นะผมว่านะโอเคเรามีเป้าหมายแล้ววันนี้ผมจะลองเข้าไปบวกกับเจ้าตัวที่อยู่ใต้ถ้ำครับผมเรียกว่าเอเลี่ยนแล้วกันโอ้ลักษณะเหมือนเอเลี่ยนเหลือเกิน ชึบโหเกมเพลินมากเลยทุกคน ฮึบเรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมลองเดินสำรวจไปทางขวาอ๋อมันก็จะสุดตรงนี้นะ แสดงว่านะ demo เกมเนี่ยผมว่าเกมมันยังมี map ที่เล็กอยู่ประมาณนี้แหละนะครับยังทำอะไรมากไม่ได้นะครับเอ้ยแล้วเดี๋ยวตรงนี้ผมเดินลงไปเก็บอะไรได้ไหม เฮ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยทางขวาที่ผมเห็นอะไรแปลกๆนี่เราสามารถว่ายน้ำได้ด้วยครับข้ามมาที่เกาะแห่งนี้แล้วจะขึ้นยังไงล่ะเนี่ย ขึ้นได้ไหม อึ๊บชึบขึ้นไม่ได้นะครับโหเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมว่าเราสามารถกระโดดจากนี่มานี่แล้วก็มานี่ได้ว่ะทุกคนเฮ้ย โอเคมันเหมือนเกม puzzle เลยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ตรงนี้เป็นเด้งดึงนี่เอง เอาแหละตรงนั้นมันมีเหมือนว่าเรืออับปางและตรงนี้จะเด้งดึงโอเค เอาล่ะทุกคนมันต้องใช้วงสวิงนิดนึงฮึบชึบ ชึบอ่ะแล้วไปชึบโอเคเรียบร้อยครับขึ้นมาตรงนี้แล้ว ตรงนี้เหมือนจะมี เป็น repair นะครับเหมือนจะเป็นสะพานสามารถที่จะซ่อมและข้ามไปฝั่งนู้นได้ด้วยโอเคแสดงว่าวันนี้เราต้องหาไม้กับไฟเบอร์เพื่อมาซ่อมสะพานเพื่อจะข้ามไปฝั่งนู้นใช่ไหม เดี๋ยวผมลองทำอันนี้ดูก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้ถือว่าโอเคแล้วตรงนี้มีต้นไม้ตัดได้ไหมสวยเดี๋ยวลองดูตัดก่อนนะครับว่าต้นไม้ต้นหนึ่งจะได้ไม้สักเท่าไหร่ครับใช้ตั้ง80เลยอ่ะน่าจะเยอะพอสมควรนะ โอเคล่วงลงมาแล้ว ได้ประมาณ4ท่อนนะครับ4ท่อนได้ประมาณสัก ท่อนละ โอ้โหน้อยจัง14ตัดกันอีกนานเลย อ่ะตัดต่อไปไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะลองซ่อมสะพานครับ แล้วข้ามไปฝั่งนู้นดูตรงนั้นมีเชือกด้วยไม่รู้เก็บได้หรือเปล่าน่าจะเก็บได้แหละ แล้วตรงนี้มีต้นไม้ เอาละตอนนี้เราใช้ชีวิตมาก็ค่อนข้างเย็นแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเก็บของแล้วก็ผมว่าจะลองตั้งแคมป์ตรงนี้ดูก่อนนะครับ ตอนนี้เราได้ไม้มาสักประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ยผมว่าก็พอสมควรแล้วนะเนี่ย อ่ะได้มา89อันแล้วสวยงามตรงนี้มี ถังลอยอยู่ตรงน้ำเอ่ยได้อะไรเนี่ย ส่วนมากถังเนี่ยก็จะเป็นพวก scrap metal ทั้งนั้นเลยนะครับตอนนี้เราขาดก็เพียงว่าเป็นไฟเบอร์นะครับไฟเบอร์เหรอไงโอเคเดี๋ยวเราหาไฟเบอร์ก่อน จะได้ไปซ่อมสะพานกันฮึบ เอาละกระโดดค่อนข้างยากโอเคเรียบร้อยครับเรามาซ่อมกันดูซิว่าจะได้หรือเปล่าครับ repair เฮ้ยโอ้โห เร็วเหลือเกินนะครับเดี๋ยวลองข้ามไปดูซิ เอาว่าเฮ้ยตรงนี้โอ้โห The Hideaway เป็นเกาะที่ถูกซ่อนไว้โอ้โห มีกล่องสมบัติด้วยนะครับ2อันผมบอกเลยว่าอาจจะรวยเฮ้ยตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วทุกคน ผมสามารถ craft อะไรที่สามารถที่ทำให้ตัวเองเนี่ยมองเห็นได้ยามค่ำคืนบ้างเอ่ยแคมป์ไฟไหม ผมว่ามันต้อง craft แคมป์ไฟได้บ้างสิ แคมป์ไฟไม่มีแล้ว torch มีไหม torch เรายัง craft อะไรที่ให้แสงไฟไม่ได้เลยอะ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอ loot ก่อน เปิดดูซิอ๋อต้องทุบด้วยนะครับไม่ต้องเปิดดูแต่ทุบเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะมันเอาเบอร์รี่มาใส่อันที่3ได้แสดงว่ามันกินได้สิ อ๋อข้างล่างนะครับผมคือค่าความหิวเหรอเป็นค่าแบบว่า ค่าความหิวที่เราต้องกินใช่ไหม โอเคผมเข้าใจแล้วนะครับ ก็คือเราสามารถที่จะกินอาหารได้ผมนึกว่ากินไม่ได้นั่นเองนะครับโอเคกินไปก่อนแล้วกัน อ๋อตอนคืนไฟก็เปิดให้อัตโนมัติเหรอโอ้ยเกมนี้ดีนะครับ ถือว่ามีไฟให้เอ้ยแล้วมี อุ้ยมีทองให้6อัน <laughs> โอ้ยเราก็นึกว่าจะเยอะ โอ้โห มาอย่างน้อยไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ยังได้ที่ของดีนะครับ ได้เศษเหล็ก มาเกาะแห่งนี้ขอแบบอาวุธแน่นๆสักอันได้ไหมหรือว่าไม่ก็ขุมทรัพย์ อ่ะได้แต่เศษเหล็กนะครับผมว่าต้องเอาเศษเหล็กไปคราฟของหรือไม่ก็ไปขายนี่แหละเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเหมือนจะเจอของดี เดี๋ยวเดินไปดูกันเอาล่ะได้เศษตังค์อีกแล้วได้อีก5 บาท <laughs> อันนี้คืออะไรทุกคน แป๊บนึงนะไอ้สี ไอ้นี่คือไอ้เดี๋ยวนะไอ้สีเขียวๆคือเราทุบไม่ได้ใช่ไหมมันเป็นกล่องอะไรไม่รู้ฮะ เรียบร้อยได้เศษเหล็กอีกแล้ว อ่ะแล้วน่าจะอันสุดท้ายแล้วตรงนี้อึบ ฮึบโอเคเรียบร้อยครับเหมือนกับว่าเรามาขนเหล็กนะฮะทุกคน <laughs> เชือกตรงนี้ก็เก็บไม่ได้นะครับน่าจะหมดของแค่นี้แหละในส่วนของก่อตรงนี้โอเคเป็นไรไปดีกว่าเอาจริงๆผมว่าเกมนี้ถ้าเกิดมันสามารถเดินโดยปุ่ม WASD ได้ผมว่ามันน่าจะดีกว่าการที่ กดคลิกค้างแล้วก็ลากหันหน้าไปซ้ายขวานะครับไม่รู้ว่ามัน setting มันเปลี่ยนได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้มันเกมมันยัง demo ไงผมว่าเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงได้นะครับ หรือไม่อาจจะให้เราเลือกได้นั่นเองนะแต่ตอนนี้เนี่ยสำหรับคนที่ไม่ถนัดเนี่ยอย่างผมคนแรกเนี่ยถ้าเกิดคลิกค้างเดินเงี้ยบางทีมันไม่ถนัดไง แต่ว่าก็เล่นได้นะครับไม่ได้แย่อะไรมาก เอาล่ะเดี๋ยวเราไป craft torch กันก่อนละกันเพราะชีวิตต้องการแสงสว่างนะฮึบเรียบร้อยหู fire เลยเอาล่ะเราได้ torch มาแล้วและเราจะ equip ยังไงล่ะ กดมาหยิบได้เลยใช่ไหม ฮึบชึบชึบเอา drag icon อ๋อคือเก็บมาลากมาใส่ตรงนี้ได้เลยเหรออ๋อเรียบร้อยครับได้มาแล้วนี่แสงสว่างจงกระจ่างกับข้าโหยสว่าง เดี๋ยวผมขอเดินดูก่อนว่ามันสามารถ craft อะไรได้อีกนะครับตรงนี้มีบัวรดน้ำใช่ไหม โต๊ะไม้ตรงนี้เราสามารถฟาร์มไม้มาขายได้ด้วยนะครับผม <laughs> ฟาร์มไม้มาขายก็ได้ว่ะเฮ้ย โอเคฟาร์มดินมาขายก็ได้คือตอนนี้เนี่ยเราสามารถฟาร์มของต่างๆเนี่ยมาขายได้นะครับคือตอนนี้ผมกำลังเล็งหนึ่งอย่างแล้วคืออันเนี้ย เฮ้ยมัน400 coin นี่หว่าผมเห็นเป็น100 coin <laughs> โอเคเราอาจจะได้มีดโง่ๆอันนี้มาก่อนนะครับผมเป็นมีดโง่ๆ20 เหรียญเฮ้ยผมมีตังค์ถึงไหม12เฮ้ยผมหาเงินอีกนิดนึงก็ได้แล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมดูก่อนว่าอะไรหาง่ายๆผมว่าเบอร์รี่ เบอร์รี่ผมว่าเราเอาไว้กินดีกว่านะครับผมขายพวก ดอกไม้อะไรพวกนี้ไหมเพราะดอกไม้ก็พอใช้ได้นะครับโอเคไปดีกว่าครับทุกคนเราจะไปฟาร์มดอกไม้ นี่ไงดอกไม้เราจะฟาร์มดอกไม้มาขายกันสวย ผมต้องได้ถือมีดสักหนึ่งอันนะครับทุกคนนะหรือว่าดาบใหญ่ๆสักอันเพื่อที่ว่า <laughs> ชีวิตเราจะได้ลงไปปราบกับไอ้เจ้าเอเลี่ยนทั้งใต้นั้นได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกคนอาจจะอยากให้ผมสร้างบ้านใช่ไหม ซึ่งผมก็อยากสร้างเลยทุกคนนะแต่ผมมีห่วงอยู่ข้างใต้นั้นนะผมอยากจะลองลงไปไฟกับมันดูว่าผมจะไหวหรือเปล่านะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยสร้างบ้านเดี๋ยวเก็บเงินก่อนซื้อดาบสักหนึ่งเล่มนะครับ เรียกว่าดาบคาตานะผมเรียกมันดาบคาตานะแล้วกันอันที่ยาวๆนะมัน400 coin เลยคือแพงจัดนะทุกคน แพงมากเลยอ่ะผมไม่มีตังค์ขนาดนั้นเอาอันละ20ไปก่อนแล้วกันนะครับราคามันต่างกันเยอะมากเลยแต่ว่าเอาไปก่อนแล้วกันนะ เอาล่ะตอนนี้ผมว่าผมน่าจะมีเงินพอสำหรับการไปขายของแล้วนะครับผมมีของพอเดี๋ยวลองขายเขาดูแล้วกันนะครับผมนี่ อ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะข้างบนนี้เราสามารถขึ้นไปได้ด้วยเหรอ ขายยาเลยแล้วกันนะครับผมอ่ะ ขาย5อันต่อ15บาทนะครับผมก็อันละ3บาทนะ โอเคถ้าเราจะซื้อเนี่ย20นะครับแต่ว่าขายเนี่ยโดนหัก เรียกว่าค่าในหน้าไป <laughs> และคือในส่วนของ ในส่วนของดอกไม้สีเหลืองเนี่ยก็สามารถที่จะ เอาไปทำฟาร์มได้แล้วก็เขาบอกว่าเอามาขายได้ใช่ไหมนี่ตรงนี้น่าจะขายได้เช่นเดียวกันได้15บาทเหมือนกันโอเคตอนนี้เรามีเงิน28บาทผมว่าเดี๋ยวเราลองไปดูราคาของอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะอันนี้เนี่ย เป็นของที่เราสามารถคราฟได้นะครับโดยใช้เงิน30นะ <laughs> แล้วก็มี iron 30และที่เหลือน่าจะหาง่ายเฮ้ย เอาล่ะผมว่าผมต้องลงถ้ำว่ะทุกคนวันนี้ผมอาจจะต้องลงไปผจญภัยในถ้ำแล้วผมก็ต้องซื้ออันนี้แหละ20ผมก็ต้องเอาละจัดไปโอเค เรียกว่าเป็นดาบคู่ใจของฉันนั่นเอง <laughs> ฮ่าฮ่า โอเคล่ะทีนี้เดี๋ยวดูซิมันมี เฮ้ยทุกคนตรงนี้มันมี skill ใหม่เข้ามาครับเป็น skill W อ่ะทุกคน W คือกดอะไรอ่ะ ชวบโอ้ยโอ้โหเอาเรื่องโอเคทุกคนตอนนี้เรามีเงินอยู่8แล้วก็มีเบอร์รี่อยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมจะกินเบอร์รี่ไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับมันน่าจะช่วยในเรื่องของการ เขาเรียกว่าเป็นการ เพิ่มเลือดหรือเปล่าไม่ชัวร์เหมือนกันกินให้เต็มเลยแล้วกันก่อนที่จะลงไปด้านล่างเอาล่ะปะ เดี๋ยวเราจะลงไปในถ้ำกันนะครับผมไปตอนคืนนี่แหละ ถือ torch ไปด้วยนะครับแต่ข้างล่างน่าจะไม่มืดมากเพราะว่ามี เรียกว่าคบไฟค่อนข้างเยอะ เอาล่ะไอ้เจ้าเอเลี่ยนแกเจอฉันแน่ <laughs> ประเด็นคือเราไม่รู้ว่ามันมีกี่ตัวไงครับทุกคน แต่ว่าเราลองฝึกดูก่อนไหมฮึบชึบหลบแล้วกด W แฟบ easy easy เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ถ้าตีธรรมดาก็ได้โอเคมา เสียงดังเหรอ โอ้โหลากมันออกมาตรงนี้ก่อน ตัวใหญ่มาจึ๊บปุ๊บไม่โดนชิบหายหลบหนึ่งทีตีมันหลบหนึ่งทีโอ้โหมันตีเลือดเจ็บแรงจึ๊บนี่หลบหลบ ฟันฮึบฮึบจึ๊บไอโอ้โหมันไม่ได้เก่งขนาดนั้นเนี่ยเราก็นึกว่ามันจะเก่งมาก โอ้โหเอ้ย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 ข้างบนมีอะไรอะทุกคนน่ะมันต้องขึ้นไปได้แหละแต่มันจะขึ้นไปได้อย่างไร อุ้ยตรงนี้มีโอ้โห ขึ้นยังไงอะ กระโดดได้ไหมอะผมว่าต้องได้ดิ ต้องได้ติดว่ะ แต่ข้างบนนี้มีของนี่เนี่ยมันมีสามารถที่จะทุบได้ด้วยขึ้นตรงนี้ได้ปะ อันนี้คือสัญลักษณ์อะไรไม่รู้ครับทุกคน ถ้าเราไปต่อเนี่ย ผมว่าเราน่าจะเข้าสู่เอ้ยค้างคาว <laughs> ตกใจหมด ไอตัวเมื่อกี้ไม่ได้เก่งกาจมากทุกคนเดี๋ยวลอง ก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้โหแต่มันมีหลายตัวสิโอ้โหจิบหายตัวเบ้อเร่อเลย มาทีสองนี้ก็ลำบากสิหนู มาซัดกัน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  ตายก็มาดิครับก็มาดิครับ มาดิครับมาดิครับมา เอ้ยมาดิ เฮ้ยมันก็ไม่ได้เก่งมากแต่นะข้างล่างผมเนี่ยใกล้จะหมดแล้วทุกคน <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันเป็น stamina หรือว่าคืออะไรอ่ะ น่าเป็นที่เพิ่มเลือดนะ โอเคเราเข้ามาลึกมากครับโอ้โหตรงนี้มีขุมทรัพย์จัดๆเหมือนจะเป็น dungeon หรือเปล่านะครับในถ้ำแห่งนี้แต่ไม่น่าจะใช่ dungeon ขนาดนั้นนะเป็นพื้นที่เราสามารถมาหาของได้ เรียบร้อย เฮ้ยเราสามารถที่จะพิชิตไอ้เจ้าตัวนั้นได้นะเราก็เก่งพอสมควรนะ ไอเอเรียนอุ้ย ในนี้เข้าได้ด้วยครับอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะในประตูมันสามารถเดินทะลุได้เหรอ แล้วบนเรือมันมีประตูอย่างนี้ผมไม่ได้เดินทะลุเดี๋ยวลองกลับไปเดินดูครับอ่ะดูในนี้ก่อนกล่องฮึ มีอะไรฮึ เอามีเงินสวยงามถ้าหันหน้ามานี้ซ้ายดีขวาร้ายแต่ไปทางนี้ก่อนแล้วกัน <laughs> ไปทางดีๆเอ้ยตรงนี้มีสะพานขาดนะทุกคนต้องซ่อมสินะ ซ่อมครับแบกไม้80มาซ่อมข้ามไปฝั่งนู้นโอเคเราไม่มีไม้มากพอละที่จะซ่อม เดี๋ยวขอเดินลงไปด้านล่างนิดนึงแล้วกัน ผมว่าผมเจออีกตัวแน่เลยเอ้ยแคมป์ไฟทุกคนก็มาดิครับ ก็มาดิครับมาดิครับระวังตกนะครับ ระวังตกเรียบร้อย เฮ้ยเดี๋ยวนะผมได้อะไร2อันก็ไม่รู้ทุกคนเป็นDark Essence นะครับโอ้ย power มันเป็นพลังแล้วก็มีความอันตรายมากครับแต่ไม่รู้ว่าไปทำอะไรนะโอเคอุ้ย โอ้ my god เด็ดกูไปละครับยิบหายแล้วตัวเบ้ออะไรหุยโอ้โหโอ้โหนี่มันคือพญายมพญายมกูไปแล้วครับกูไปแล้วครับขอโทษครับที่มายุ่งครับถ้าแบบนี้มีเจ้าของครับผมรู้แล้วนะผมไปแล้วหุยตัวเบ้อเร่อเลยกูตายแน่ๆถ้ากูเอากับมันเนี่ยไปละไปไปไปโอ้โหจะขวิดหลังโอ้โหแล้วตามสุดไม่หยุดยั้งด้วยเนี่ย ตามมาปะเนี่ย โอ้โหตามมาถึงตรงนี้เลยโอ้ยขนจะลุก อุ้ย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 อ่ะไปแล้วออกโอ้ย โอ้ยโอ้แม่งน่ากลัวจัดนะครับโอเคเช้าพอดีแล้วนะครับ กลับสู่เช้า โอ้ยดีนะมีดาบถ้าไม่มีดาบผมบอกเลยเข้าไปไงก็ตาย เฮ้ย ขนลุกเลยเมื่อกี้แต่ว่าเราได้ของมาเยอะนะครับได้มาพอสมควรแหละนะ เดี๋ยวนี้อยากลองสร้างบ้านเล็กๆดูอ่ะเดี๋ยววางพื้นบ้านก่อนไหมอย่างเงี้ย foundation โอ้แต่ว่าของ foundation มันต้องใช้อะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนนะใช้พวก limestone ผมว่าน่าจะ ขุดได้ตามพวกนี้นะครับแน่นอนนะก็ ถ่านหิน อ๋อพื้นบ้านใช้ limestone อย่างเดียวอ่ะแล้วก็ เป็นหินอันนี้นะครับ ก็คือ stone ธรรมดา โอเคไม่น่ายากเท่าไหร่ เดี๋ยวผมลอง โอเคน่าใช่ limestone ถูกต้องด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะลอง ฟาร์มหินฟาร์มไม้แล้วก็เดี๋ยวสร้างบ้านตรงเวิร์กเนี้ยผมว่าสวยดีนะครับเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ก่อนละกัน <laughs> อาจจะลองสร้างบ้านเล็กๆนะครับ ลองสร้างบ้านเล็กๆเฮ้ยมันมีระบบการทำฟาร์มด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำฟาร์มดูแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูไว้ที่รถน้ำตรงนั้นน่ะที่คุณลุงก็ยืนอยู่เดี๋ยวว่าราคาเท่าไหร่อ่ะ มันตีแตกยากจังฮึ ฮึ ฮึโอเคเรียบร้อย อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะฟาร์มหินข้างบนมันได้เศษเหล็กด้วยนะครับผมไม่ได้ได้แต่แบบว่าได้แต่หินอย่างเดียว ได้เหล็กมาด้วยนะโอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าไอ้เจ้าบัวรดน้ำเนี่ย ครับไม่ยากแต่ใช้เหล็กถึง15อันเลยโอ้โห ต้องฟาร์มหินกันระนาวเลยทีนี้ เอาล่ะผมว่าเวิร์กนี้สวยงามนะครับ เดี๋ยวผมฟาร์มหินอีกแป๊บนึงแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวเผื่อจะได้เศษลงเศษเหล็กถ้าเราจะทำฟาร์มนะครับเราก็ต้องมีหินนะ หินเหล็กอะซึ่ง เราต้องไปฟาร์มมาจากไหนเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ยตี มันก็จะได้แต่ในส่วนของ หินซะส่วนมากนะครับเหล็กได้น้อยน้อยเป็นเศษเหล็กอะได้มาเนี่ยได้อย่างก้อนละหนึ่งก้อนละหนึ่งนะครับ อะไรเดี๋ยวฟาร์มไม้กันต่อนะครับเคลียร์พื้นที่ก่อน แต่ว่าภาพเกมนี้มันสวยดีนะครับทุกคนโอ้โหคือบรรยากาศดีดีนะ ผมเลยชอบแล้วแหละ <laughs> ผมเริ่มติดแล้วถ้าเกมจริงมาเนี่ยผมน่าจะติดยาวๆนะครับแล้วก็ผมว่า map น่าจะใหญ่ กว่านี้นะพอสมควรนะอันนี้คือ map ค่อนข้างเล็กอยู่ ฮึบเรียบร้อยได้เศษไม้เต็มเบย30อันนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาสร้างดูก่อน ถ้าจะสร้างบ้านใช่ไหม สร้างบ้านปุ๊บ เราก็ต้องสร้างที่นอนนะครับสร้างบ้านแล้วก็สร้างที่นอน แล้วก็จะมีแต่ว่าของต่างๆเนี่ยมันจะใช้เป็นเศษเหล็กทั้งนั้นเลยอ่ะทุกคน เราไม่มีอุปกรณ์นะครับ เราไม่มีเหล็กอ่ะที่จะสร้างได้นะครับโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสร้าง foundation ลงมาก่อนแล้วกันนะครับอ่ะ จัดไปสร้างยังไงล่ะเนี่ย กดตัว F กดตัว F แล้วก็ ลากมาอ๋อลากมาแล้วหันหน้า ยังไงเอ่ย scroll เมาส์ยกขึ้นยกลงนะครับแล้วก็กดตัว R แป๊บหนึ่งนะ ตัว R อ๋อคลิกขวา เป็นคลิกขวานะครับคลิกขวาเมาส์เป็น rotate นะแต่ว่ามันเป็น rotate แบบหน้าล็อกๆนะครับมันไม่ได้แบบว่า90 360องศาอย่างนั้นนะ โอเคครับผมจะหันหน้ามาทางไหนดีล่ะเนี่ย หันหลังเข้า ผมว่าหันหลังเข้าตรงนี้แล้วกันบ้านนะครับแล้วก็หันหน้าออกมาตรงนี้ใช่ไหม หันบ้านว่าบ้านอยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับอ่ะหลังต้นไม้2ต้นเนี่ยโอเคเรียบร้อยนะ แล้วเราสามารถที่จะสร้างได้แค่อันเดียวใช่ไหมสร้าง2อันสิติดกัน ฮึบฮึบฮึบหันหน้ามาทางเดียวกัน สวยวู้ได้มา2อันแล้วครับผมการสร้างบ้านเฮ้ยผมอยากจะสร้างในส่วนของที่นอนเนี่ยมันขาดไฟเบอร์นะครับเฮ้ยแป๊บนึงนะมันมีแบบว่าที่เกี่ยวไฟเบอร์แบบ easy ไหม ไอพวกนี้เนี่ยเราสามารถที่จะอัปเกรดได้ไหมทุกคนไม่น่าได้นะครับมันมี pickaxe แบบขั้นสูงกว่านะครับนี่ไง เท่าที่เดินหาในนี้เบอร์รี่ไม่มีเลยครับทุกคนเบอร์รี่หมดสินะไม่เป็นไรโอเคเดี๋ยวเราลอง craft ที่นอนก่อนแล้วกันครับเตียงนอนที่ไม่มีหลังคาด้วยนะฮะ อุ้ยเตียงนอนใหญ่จังอ่ะ หันทางไหนเนี่ยเตียงนอนผมว่าต้องไว้ทางนี้แหละนะครับตอนนี้เรายังไม่มีกำแพงบ้านนะครับผมอยู่อย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะ <laughs> เรียบร้อยเราสามารถที่จะเดินขึ้นไปนอนได้เลยใช่ไหมฮึบ กด save เรียบร้อยครับ save เกมเป็นที่ save เกมนี่เอง กำแพงบ้านถามว่าจำเป็นไหมผมว่าก็จำเป็นนะแต่ว่าตอนนี้ผมอยากจะได้พื้นบ้านขยับขยายพื้นที่ก่อนแล้วกัน แป๊บหนึ่งเดินออกมาก่อนนะ ผมว่าถ้าสร้างบ้านประมาณนี้ก็น่าจะโอเคนะครับ โชว์เอาละบ้านก็ใหญ่ประมาณนึงแล้วนะครับผม แต่ทีนี้เนี่ยมันต้องมีกล่องเก็บของนะแต่ว่ามันต้องใช้เหล็กอย่างที่ผมบอกนะครับผมและการหาเหล็กอ่ะมันค่อนข้างที่จะยากนะ เพราะว่าขุดหินเนี่ยทั้งวันเนี่ยกว่าจะได้เหล็กอ่ะผมบอกเลยว่านานพอสมควรนะครับเพราะว่ามันได้ก้อนละอันน่ะ นานมากๆต้องอัปเกรดเอาอ่ะทุกคนหรือว่าไปหา เอาละ ฮึบเฮ้ยเดี๋ยวผมจะลองเอาหินไปขายกันผมมีหินเยอะครับเราหินไปขายแล้วก็เดี๋ยวซื้อพวก อะไรต่างๆนานามาแล้วผมจะลองไปลุยไก่บอสใหญ่ข้างล่างดูซิว่าจะไหวหรือเปล่า นี่ <laughs> คือท้าทายอำนาจมืดเลยอ่ะเอาเลยครับผมเรียบร้อยกว่าจะได้หินมาก็ล่อกันค่ำมืดเลยนะครับตอนนี้เราได้15อันแล้วเราได้หินมาเต็มกระบุงเลย250อันโอ้เยอะจัดๆเลยนะครับทีนี้หินเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อนมันเอาไปคราฟอะไรได้นะครับเท่าที่ดูแล้วเนี่ยมันมีเอาไว้ใช้ ในส่วนของเตาผิงแล้วก็ไอ้พวกอันนี้ด้วยนะครับเอ้ยผมเอาหินเนี่ยมา craft ไปนี่ดีกว่า นะครับผม craft เป็นเตาหลอมเลยนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเรา craft เตาหลอมเลยแล้วกันนะครับผมไป เดี๋ยวเราไปซื้ออันนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมไปฝักบัวรดน้ำนะครับ <laughs> ฝักบัวรดน้ำอ่ะ craft เลยสวยเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ลากลงมาในช่องเลข5เยี่ยม เอาละทุกคนเดี๋ยวเรามาสร้างอันนี้กันก่อนนะครับเป็นเตาหลอม สร้างเลยละกันต้องสร้างข้างบนอย่างเดียวใช่ไหมข้างบนบ้านเท่านั้น งั้นเอาไว้ตังนี้ละกันนะครับผมคลิกขวาอันไหนคือด้านหน้าอันนี้น่าจะเป็นด้านหน้านะครับเอาไว้ตรงนี้น่าจะได้โอเคเรียบร้อยเตาหลอมของเราแล้วผมว่าที่นอนเนี่ย แป๊บนึงเราสามารถกดตัว F แล้วย้ายของได้ด้วยเหรอ อันนี้คือน่าจะทำลายทิ้ง มันสามารถย้ายของได้ไหม ชึบชึบชึบไม่น่าได้นะผมไม่อยากกดมั่วเดี๋ยวว่ามันลบอีกโอเคไม่เป็นไร เอาล่ะเราเดินขึ้นไปก่อนเราจะหลอมยังไงฮะทุกคนเราจะใช้ไม้นะครับใส่ไม้เข้าไปแล้วก็ใส่หินโอ้ยดูซิว่าหลอมหินเรามีเยอะอะหลอมหินเราจะได้อะไรฮะเดี๋ยวลองดูก่อน อ่ะ อย่าบอกว่าหลอมหินเราจะได้เหล็กนะครับใช่ไหมดูซิ ได้หรือเปล่า ชิงเอาล่ะทีนี้ผมสบายแล้วผมได้หาเหล็กได้ง่ายๆเลยนะครับเพราะมีเตาหลอมนะครับโอ้โหดีเหลือเกิน แล้วก็ ตอนนี้มันมืดแล้วด้วยครับเดี๋ยวผมลองนอนก่อนแล้วกันนะครับตื่นมาตอนเช้าน่าจะดีนะ save สักหนึ่งทีแล้วก็นอนไป เรียบร้อยได้เลือดเพิ่มมาด้วยนะครับเราตื่นเช้ามาแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองรดน้ำดูก่อนแล้วกันนะครับรดยังไงวะเนี่ย โอเคเอ้ยรดน้ำปุ๊บมันโตขึ้นมาทันควันเลยฮะ สวยงามทีนี้เนี่ยเมล็ดในตัวเราไม่มีถ้าเรามีเงินเราไปซื้อเมล็ดเบอร์รี่มาปลูกอีกได้ก็ดีนะครับ เนี่ยรดน้ำทีเดียวก็น่าจะพอละ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าน้ำ ในบัวมันหมดเราต้องทำยังไงอะทุกคนไปตักน้ำได้ไหมอ๋อแค่เดินลงน้ำก็เต็มแล้วนะครับใช้น้ำเกลือรดต้นไม้เจริญละ <laughs> เจริญเลยแล้วตอนนี้เราได้เหล็กมาเยอะมากนะครับผมเรามีหินเยอะผมบอกเลยก็น่าจะเอามาหลอมแล้วเดี๋ยวใส่ไปให้หมดเลยแล้วกันนะครับเนี่ยใส่ไปให้หมดเลย น่าจะโอเคเพราะว่าน่าจะเอามาหลอมนี่แหละสำหรับเหล็กหินอะไรพวกนี้นะโอเคครับผมก็สำหรับ part นี้ผมว่าเกมเนี่ยโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเกมนี้ น่าเล่นมากๆนะครับผมก็ถามว่าจะมี part 2ไหมอาจจะมีแบบ part 2ไหมแบบ short part เพราะว่าผมยังเหลือไอ้ตัวใหญ่ที่มากำจัดใช่ไหมเดี๋ยวผมรอเบอร์รี่เต็มแล้วก็เอาอาหารเก็บใส่ตัวแล้วก็เดี๋ยวไปลุยกับแม่งก่อนเลย <laughs> เดี๋ยวอาจจะเป็น part หน้าจะเป็น short part สำหรับเกมนี้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่วันนี้ก็ต้องใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวติดตามเกมนี้ออกตัวเต็มเล่นแน่นอนเพราะว่าผมนี่ขนาดเป็น demo เนี่ยผมเล่นชั่วโมงกว่านะครับทุกคน <laughs> part นี้ชั่วโมงกว่านะครับเล่นยาวมากๆแล้วก็รับชมไม่มีความสุขครับสนุกกับการเล่นเกมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ